สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับกระทะเทฟลอนตาเพชรนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าได้ในช่วงลดราคานะคะ มันก็มาลักษณะใส่แพ็คอย่างนี้ก็แอบหวั่นๆนิดนึงนะว่ามันจะบุบหรืออะไรไหมนะคะ เปิดกันเลยมาจ้า เปิดมาข้างในมี bubble อีกหนึ่งชั้นนะ นะคะ มี bubble อีกหนึ่งชั้น เราก็เปิดเปิด bubble มา เปิดไปลุ้นไปมันจะพังไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ พอเข้าไปข้างในอ้าวไม่พังนะคะเขาก็จะให้มาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ มีที่จับมาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาประกอบที่จับเข้าเองนะคะ นี่นะคะ ซึ่งที่จับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วเราจะประกอบนะคะ ก็ค่อนข้างหวาดเสียวนิดนึงนะ ก็คือจะใส่ลงไปอย่างเงี้ยนะคะ ใส่น็อตลงไปในที่จับปุ๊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 บนะคะ แล้วใช้กรรไกรอะนะ ที่อยู่ในห้องครัวนะคะ บิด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 น็อตมันลงไปอะนะคะ มันก็เข้มแข็งดีนะ ใช้บิดอยู่นานอยู่เหมือนกันแหละ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะไล่ลักษณะอย่างนี้ เราก็ไปล้างกัน ก่อนค่ะ ก่อนไปลองงานจริงกันนะ ล้าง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 เสร็จแล้วจ้า ล้างเสร็จแล้ว นะคะ เรามาปราบเซียนกันเลยค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ติดกระทะ จะไม่ติดกระทะจริงๆไหม กุ้ยช่ายเลยจ้า ไม่รอช้าไปอย่างไวนะคะ ซึ่งกุ้ยช่ายเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแป้งถูกไหมคะ เราก็จะกวนดูซิมันติดไหมอ่ะ โอ้โห ไม่ติด เลยนะคะ แล้วก็ทำให้เนื้อกุ้ยช่ายนะคะ แป้งกุ้ยช่ายนั้นนะคะ เนียนมากๆเลย ไม่ติดกระทะเลยนะคะ หลังจากที่ใช้เสร็จก็ต้องล้างกันต่อนะคะ ล้างง่ายมากๆเลย ถามว่าคุ้มไหม คุ้มโคตรๆอ่ะ ราคา เก้าสิบแปด บาท ตอนนั้นนะคะ แต่ตอนนี้มีเทศกาลลดราคาลดลงไปอีกนะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะคะ สายแม่บ้านต่างๆค่ะ ซึ่งนะคะ นุกทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เราเจอใหม่ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ